สวัสดีกันด้วยนะครับผม ModGamer Channel นะครับครับวันนี้ผมก็จะมา เล่นพอยแบงค์นะมา สอนเทคนิคการเล่น นะฮะ เป็นหนึ่งครับ
ถ้าแอปมันจะไม่มีลายเซ็นนะครับเพราะอันนี้เป็นลายเซ็นที่คุณรันเซ็นสดๆเมื่อกี้เลย
เปลี่ยนนะฮะ
ใครมีแบงค์ไหมครับผมพกเงินติดตัวมาไหมครับ
อ่า
อันนี้ ผมจะใส่เข้าในซอง
โอเค นะ
โอเคนะครับ
วันนี้ผมจะยังไงมาสอนในการยิงปืน
คุณหม่ำครับผมมาใกล้ผมนะครับ
คุณมา
ช่วยเซ็นชื่อผมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนะฮะเราก็จะมา ใช้ปืนนี่เรากันเลย แอล หนึ่งแปดเจ็ดนะฮะ ผมก็จะมาสอนเล่นกันนะฮะไม่สอนเล่นหรอกมาพอเรามาซ้อมสักหน่อยฮะ
ไอเฟิร์นครับ
อะไรเขาบอกเลย
ผมฝากซองเลยครับ คือซองเนี้ยเมื่อกี้เห็นเลยใช่ไหมครับว่า ไม่ได้การสับเปลี่ยนไม่มีการสับเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าคุณหม่ำเป็นการเซ็นยืนยัน
ใช่ค่ะ
ทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าแบงค์ใบเนี่ย มันจะมีเลขมันจะมีรหัสแต่ละใบมันจะรันไม่เหมือนกันเลย
ใช่
โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้คุณเฟิร์นในเฟิร์นครับช่วยเอาซอง
เชียร์ไปเลยนะฮะ เรามาเล่นเดี่ยวกันเลย
ผมมาใกล้ผม
ไปไปไปผมไม่ได้ตั้งนานแล้วแหละนะ โอเคครับ
ใจมากเลยตั้งใจมากเนี่ยผมให้กล้องผมก่อน
อ่าอันนี้ผมไม่ได้มีสับเร็วนะฮะ
นอกห้าเอสเก้าแปดแปดหนึ่ง สี่สอง
ไม่ได้ใช้สับเร็วนะฮะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าสิ่งที่ผมเขียนเนี่ยจะตรงกับ
เป็นไปไม่ได้หรอกพี่ยังไม่เคยเห็นแบงค์เลยที่ฟัง
ผมว่ามันอยู่ขวาป่ะ
ผมขอซองนะครับ
ฮะ ทิ้งปืนระเบิดไป
ก็ตรงกันถือว่าขนาดนั้นเลย อืม ก็เป็นขนาดนี้จริงๆนะครับ เจอที่
นี่นะ
ก็
ก็จะลองนะฮะนี่นะฮะ
ด้วยการออกนะครับ
เมาส์ตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะ การเลงนี่ก็คือเอาเมาส์ชิดตรงนี้ครับ นี่นะฮะแล้วนี้ครับมันจะไปตามเมาส์เลยนะฮะ แล้วก็แบบยิงไปสลับ แล้วก็ยิงกันที่เดิมให้ได้นะฮะ
เก้า
อันนี้มันเป็นยังไงอ่ะไม่ได้อันนี้นะฮะ
เจ็ด
เองฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ ทำไปเรื่อยๆกว่าจะชินนะฮะ
เงียบเลย
แล้วก็เจออย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเพิ่มระดับความยากขึ้นมาอีก ทุกคนเห็นหนังสือพิมพ์ใช่ไหมครับอาจจะสงสัยว่าว่าผมเตรียมมาทำไม
นั่นสิ
โอเคพี่หม่ำครับ เรื่องหนังสือพิมพ์มาหนึ่งฉบับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนใจไหมครับ ไม่เปลี่ยนครับโอเคเตรียมมาเลยครับไปเจอข่าวเชื้อโรคลูกนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้
หนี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 
ในนี้นะครับ คุณใบเฟิร์นครับ
นะ
เลือกมาหนึ่งหน้าครับ
ก็ประมาณนี้นะ
สุดท้ายนะครับโอเคหน้านี้นะครับ
ถ้าคุณไม่ถนัดก็ทิ้งปืนพกนะคะแล้วก็สลับ
หนังสือพิมพ์
อันนี้ คิว คิว นะคิวคิว
ตอนใช่ไหมครับตอนนี้จะมีล่างกับบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณตีครับเลือกบนหรือล่างครับ
และ คิว คิว เนี่ยเห็นปะครับครับ
โอเคล่าง
สมมติว่ามันมาตรงนี้ปุ๊บ ปรับเป็นมีดยิง
แต่ตอนนี้ นี่นะครับผมจะมีกระดาษนี้ครับจะเป็นกรอบไว้อยู่ เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปเรื่อยๆ
ฮะ ก็ดูจากอะไรอะตรงเนี้ยฮะขอบนี้นะฮะตรงสีเขียวๆเนี่ยนะฮะ
โดยที่ให้พี่เท่งอ่ะ
เพราะว่าดูจากตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเป้าให้เราฟันนะคะแล้วถ้าที่ขวานะคะมันก็จะไปอยู่ตรงเป้าที่เราฟันพอดีนะคะ
พี่เท่งจะอยู่ตรงไหน
แล้วถ้าตอนคุณสลับนะคะถ้าสมมติว่ามันอยู่ตรงนี้โอเคครับมันมาตรงนี้พอดีแต่มานี้โอเคแล้วก็ยิงนะคะ คือถ้ามีสีแดงถ้าสีแดงก็ตรงนี้แล้วก็แค่เปิดยิงเร็วๆนะคะ แต่คนที่ อยู่ยังไงอะ คนไม่มีสับไฟก็จะลำบากนะฮะความแม่นจะไม่ได้นะคะฉายาผมก็ใส่เป็นแรงดีดลดลงนะคะเพราะว่ามันจะได้ในการยิงสไนนะคะถ้าใครมีมาเหล็กก็ใช้นะแต่ผมว่าไม่ใช้ดีกว่านะคะขี้เกียจ
พี่ตีครับ จำซองที่ผมฝากไว้ให้
มาเหล็กเสียงดังนะคะ
ซองที่อยู่ตรง
หรือว่าไม่มีนั่นเอง
รบกวนครับ ใช่ครับแป๊บนึงครับ
โอเค
เมื่อกี้พี่หม่ำเป็นคนเลือกออกมาเองฉบับไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
มอดเกมอ่ะ เออไม่เก่งหรอกพีบีอ่ะ
แล้วเสร็จแล้วให้
แต่หนึ่งหนึ่งก็ได้นะแต่
เป็นคนที่จะเลือกหน้าออกมาเองหนึ่งหน้าและคุณตีเป็นคนที่จะเลือกเองว่าจะเอาด้านบนด้านล่าง
แค่ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ
แล้วพี่เองเป็นคนที่จะอยู่ตรงไหนก็ได้ โอเคครับพี่ตีครับ
ก่อนนะ
ฉีกด้านข้างออกเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับขาดเลยครับขาดเลย
รีวิวคร่าวๆแหละ ผมมีเงินแต่ไม่ได้เอามานะคะ ก่อนนะ ผมมีเงินซื้อสับไวแต่ไม่ซื้อนะคะอย่าไปซื้ออย่างอื่น
แต่มันความหมายเดียวกันอ่ะ ผู้ให้กวดขันอ่ะ
นี่นะคะจะมีชื่อนะคะเราก็ยิงไปเลยไปหนึ่งไปหนึ่ง โอ้แม็กเราสามนัดแล้วว่ะ เออ นะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนะฮะบ๊ายบายครับ เดี๋ยวเดี๋ยว